2 วันผ่านไป วันนี้เองเป็นวันที่เจไดจะต้องเดินทางไปรับตัวของจินเสี่ยวหยุนที่สนามบิน เนื่องจากอีกฝ่ายจะบินมาถึงเมืองนิวยอร์กในช่วงบ่ายๆของวันนี้นั่นเอง เนื่องจากเขาไม่ได้มีรถของตัวเองที่ประเทศอเมริกาเนื่องจากไม่มีใบขับขี่ของที่นี่เขาจึงทำได้เพียงแค่จ้างคนให้มาขับรถให้เท่านั้น ถึงจะดูไม่ส่วนตัวแต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะการทำใบขับขี่ที่อเมริกาค่อนข้างใช้เวลาแถมเขายังไม่มีเส้นสายที่นี่เลยด้วยจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือใครได้แบบที่อังกฤษหรือฮ่องกงเจไดได้มารอที่สนามบินก่อนสเหลาราวๆครึ่งชั่วโมงเผื่อเอาไว้ในกรณีที่เครื่องอาจจะมาถึงก่อนล่วงหน้าแถมยังเผื่อเวลาเอาไว้ในกรณีที่เกิดรถติดขึ้นมาแบบกระทันหันจะได้สามารถมาได้ทันเวลาเครื่องจอดพอดีหลังจากที่รอไปสักพักเจไดก็เห็นคนจำนวนมากเดินออกมาจากสนามบินซึ่งเจไดก็พยายามมองดูหาจินเสี่ยวหยุนซึ่งใช้เวลาไม่นานเขาก็สังเกตเห็นอีกฝ่ายแล้วถึงจะปิดบังใบหน้าก็ตามแต่เขาก็ยังคงจำอีกฝ่ายได้อยู่ทางนี้เสี่ยวหยุนเจไดกล่าวขึ้นเป็นภาษาจีนซึ่งจินเสี่ยวหยุนที่ได้ยินก็หันมาตามเสียงก่อนที่จะเผยแววตาประหลาดใจออกมาเป็นอย่างมากกับการเรียกเป็นภาษาจีนของเจไดนายไปเรียนภาษาจีนมาตอนไหนกันหรือแค่พูดได้ประโยคเดียวจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยเล็กน้อยพร้อมกับจ้องมองหน้าของเจไดรอคำตอบก็สักพักแล้วนะเพราะไปทำธุรกิจที่จีนเลยต้องฝึกพูดจีนสักหน่อยเจไดกล่าวตอบจินเสี่ยวหยุนเป็นภาษาจีนแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้ละเลยการฝึกภาษาจีนเลยแม้แต่น้อยทำให้เขาพัฒนาทักษะได้อย่างรวดเร็วจนตอนนี้สามารถสื่อสารได้ทั่วไปแล้วแถมสำเนียงก็ค่อนข้างดีอีกด้วยไม่เจอกันไม่กี่เดือนแต่พูดได้คล่องขนาดนี้นายนี่เก่งจริงเก่งจริงเลยนะจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบเจไดเป็นภาษาจีนเช่นเดียวกันก่อนที่เจไดจะเดินพาจินเสี่ยวหยุนขึ้นไปบนรถและให้คนขับขับตรงไปยังคอนโดของเขาทันทีทั้งเจไดและจินเสี่ยวหยุนต่างก็พูดคุยกันบนรถด้วยภาษาจีนเพื่อป้องกันไม่ให้คนขับฟังรู้เรื่องและถือเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวของพวกเขาด้วยแถมเนื้อหาที่คุยกันอาจจะเปิดเผยตัวตนของจินเสี่ยวหยุนได้เมื่อมาถึงคอนโดเจไดก็ช่วยจินเสี่ยวหยุนขนของลงจากรถและพาอีกฝ่ายตรงไปยังคอนโดของเขาในทันทีซึ่งยังที่คอนโดของเขานั้นมีห้องนอนอยู่2ห้องดังนั้นเขายกห้องดังกล่าวให้จินเสี่ยวหยุนนอนในทันทีเธอหิวไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปกินอาหารกันเจไดกล่าวถามขึ้นซึ่งจินเสี่ยวหยุนก็พยักหน้ารับแต่ฝ่ายขอทำการอาบน้ำแต่งตัวอีกรอบหนึ่งก่อนค่อยออกไปหาอะไรกินด้วยกันดังนั้นเจไดจึงได้แต่รอเท่านั้นเป็นไงชุดนี้เข้ากับฉันไหมจินเสี่ยวหยุนเดินออกมาจากห้องของตัวเองพร้อมกับการแต่งตัวด้วยชุดเอี้ยมกระโปรงสีน้ำตาลพร้อมกับมีเสื้อยืดแขนยาวสีขาวอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆและยิ่งรวมเข้ากับใบหน้าสวยๆของอีกฝ่ายยิ่งทำให้จินเสี่ยวหยุนนั้นดูเหมือนนางฟ้าขึ้นมาจริงมาจริงเธอสวยแล้วก็น่ารักมากๆเอาละพวกเราไปกันเถอะเจไดกล่าวบอกขึ้นด้วยสายตาเหม่อลอยเล็กน้อยเรียกได้ว่าเขามองจนตาค้างเลยทีเดียวจินเสี่ยวหยุนที่เห็นพฤติกรรมดังกล่าวก็ได้แต่หัวเราะออกมาเล็กน้อยทั้งคู่ออกจากคอนโดและเริ่มเดินลัดเลาะไปตามฟุตบาทเรื่อยๆซึ่งนี่ก็เป็นความคิดของจินเสี่ยวหยุนเองที่ต้องการเดินเล่นบนท้องถนนแทนที่จะนั่งรถซึ่งเจไดก็ไม่ได้ติดอะไรแถมยังได้รับชมบรรยากาศภายในเมืองอีกด้วยและที่สำคัญร้านอาหารที่พวกเขาเลือกจะกินกันก็จะเป็นเพียงร้านอาหารข้างทางเล็กๆเท่านั้นลองร้านนี้ดูไหมน่ากินดีนะจินเสี่ยวหยุนกล่าวพร้อมกับชี้มือไปยังร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งถ้าจะให้เรียกดีๆเลยก็คือเป็นรถขายอาหารหรือ food truck นั่นเองและอาหารที่กำลังขายอยู่ก็ไม่ใช่อาหารอะไรแต่เป็นพวกเมนูฟาสต์ฟู้ดแทบทั้งสิ้นเจไดค่อนข้างประหลาดใจที่จินเสี่ยวหยุนเลือกกินอาหารแบบนี้เอาสินึกว่าเธอจะไม่กินอะไรพวกนี้ซะอีกเพราะต้องควบคุมน้ำหนักหรืออะไรแบบนั้นเจไดกล่าวตอบขึ้นด้วยท่าทางประหลาดใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะเขาก็ชอบอาหารพวกนี้เช่นกัน ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ได้ควบคุมน้ำหนักหรือทำอะไรพวกนั้นอยู่แล้วฉันเป็นประเภทที่ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบก่อนท่อเอกสระอีจะเดินตรงไปสั่งอาหารในทันทีซึ่งทั้งคู่ต่างก็สั่งเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายมาคนละหนึ่งชุดก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินไปหาที่นั่งกินบริเวณม้านั่งแถวๆนั้นฉันชอบแบบนี้มากกว่าไปกินร้านอาหารหรือไปเดทในร้านหรูๆซะอีกแบบนี้มันดูเป็นธรรมชาติและจริงใจดีจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นในระหว่างที่กำลังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่เหมือนกันเลยพูดตรงๆก็ไม่ค่อยถูกกับร้านอาหารแพงๆอยู่แล้วนะที่ไปกินส่วนใหญ่ไม่ธุรกิจก็ต้องฉลองเจไดกล่าวเห็นด้วยในสิ่งที่จินเสี่ยวหยุนบอกพร้อมกันนั้นเองทั้งคู่ก็หันหน้ามามองกันก่อนที่จะเผยรอยยิ้มให้แก่กันและกันเมื่อกินเสร็จทั้งสองคนก็ตัดสินใจเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆแต่ในระหว่างนั้นเองพวกเขาก็เดินผ่านกลุ่มอเมริกันผิวดำกลุ่มหนึ่งซึ่งดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นพวกอารมณ์แบบแก๊งสเตอเฮ้ยนี่มันพวกลิงเหลืองนี่หว่ามาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ยมามาเดี๋ยวให้กินกล้วยชายคนหนึ่งในกลุ่มกล่าวขึ้นก่อนที่คนอื่นๆในกลุ่มจะหัวเราะออกมาด้วยความสะใจส่วนจินเสี่ยวหยุนก็เผยสีหน้าไม่พอใจออกมาในทันทีแต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรเจไดก็จับมือของจินเสี่ยวหยุนเพื่อห้ามอีกฝ่ายเอาไว้อย่าไปเสียเวลากับพวกนี้เลยเราไปกันเถอะเจไดกล่าวบอกแน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่ได้อยากมีเรื่องเพราะที่นี่มันคืออเมริกาไม่ใช่ถิ่นของเขาแถมจินเสี่ยวหยุนก็ยังอยู่ด้วยหากเกิดอะไรอันตรายขึ้นกับจินเสี่ยวหยุนเขาคงรู้สึกผิดไม่น้อยใครให้พวกแกไปวะชายคนหนึ่งในกลุ่มกล่าวตะโกนบอกขึ้นก่อนที่คนในกลุ่มจะเดินมาดักหน้าของเจไดเอาไว้พร้อมกับมีคนอีกกลุ่มที่บืนดักอยู่ด้านหลังเพื่อไม่ให้เจไดสามารถเดินหนีไปไหนได้พวกคุณต้องการอะไรเจไดกล่าวถามขึ้นถึงเขาจะไม่อยากมีปัญหาในถิ่นคนอื่นแต่หากอีกฝ่ายยังคงวุ่นวายกับพวกเขาไม่เลิกเจไดก็ไม่คิดที่จะปล่อยผ่านไปเช่นเดียวกันถึงแม้สุดท้ายแล้วเรื่องอาจจะบานปลายใหญ่โตก็ตามพวกเราต้องการอะไรเงินหรอดูจากท่าทางพวกแกมีเงินนี่เอามาให้พวกฉันใช้บ้างสิชายที่ดูเป็นหัวหน้ากลุ่มกล่าวบอกขึ้นพร้อมกันนั้นเองก็ทำการเปิดชายเสื้อขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เจไดมองเห็นปืนสีดำที่เหน็บอยู่ที่ข้างเอวเพื่อเป็นการข่มขู่เอาไปและก็อย่ามายุ่งกับพวกเราอีกเจไดกล่าวพร้อมกับโยนเงินจำนวนราวๆ100 ดอลลาร์ให้กับอีกฝ่ายแล้วเตรียมดึงตัวของจินเสี่ยวหยุนออกจากบริเวณนี้เนื่องจากอีกฝ่ายมีปืนเจไดก็ไม่ได้อยากที่จะเสี่ยงหากแค่ตัวเขาเองคนเดียวก็คงไม่กลัวปืนอยู่แล้วเนื่องจากชุดที่เขาใส่นั้นเป็นชุดกันกระสุนจากระบบซึ่งเจไดจะใส่ทุกวันเนื่องจากมันปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามความคิดแต่เจไดไม่ได้มีความมั่นใจว่าจะปกป้องจินเสี่ยวหยุนได้หรือเปล่าหากเกิดการต่อสู้ขึ้นฉันยังไม่ได้ให้พวกแกไปเลยนะคิดว่าเงินแค่100 เหรียญจะพองั้นหรอเอางี้เป็นไงทิ้งผู้หญิงที่อยู่ข้างแกเอาไว้ให้พวกฉันเล่นสักคืนสิฉันจะยอมปล่อยแกไปชายคนเดิมกล่าวบอกขึ้นเจไดที่ได้ยินก็หันไปมองอีกฝ่ายและไม่รอช้าทำการพุ่งเข้าใส่พร้อมกับปล่อยหมัดใส่ชายคนนั้นอย่างรวดเร็วในสายตาของคนอื่นๆนั้นเหมือนกับเจไดอยู่ๆก็ไปโผล่ด้านหน้าของชายคนนั้นเนื่องจากความเร็วของเจไดถือว่าค่อนข้างสูงและทันทีที่หมัดของเจไดปะทะเข้ากับใบหน้าของอีกฝ่ายชายคนนั้นก็กระเด็นไปในทันทีพร้อมกับนอนสลบเลือดเต็มปากในทันทีเจไดไม่ได้ปล่อยโอกาสให้คนอื่นๆตั้งตัวเขาทำการพุ่งไปจัดการคนต่อไปทันทีกว่าที่คนอื่นๆจะทันตอบสนองเจไดก็จัดการไปได้อีก3คนแล้วเหลือเพียงแค่3คนเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ยิงมันเลยมันกล้าทำร้ายพวกเราชายคนหนึ่งที่ยังไม่ถูกจัดการตะโกนขึ้นพร้อมกับควักมีดออกมาจากกระเป๋าของตัวเองและตั้งท่าดูเชิงไม่กล้าบุ่มบามเข้าไปหลับอยู่ด้านหลังฉันนะเดี๋ยวก็จบแล้วเจไดกล่าวบอกขึ้นแน่นอนว่าเขาไม่ปล่อยโอกาสให้พวกนั้นตั้งตัวได้นานเขาเข้าไปเล่นงานชายที่กำลังจะหยิบปืนที่หล่นอยู่ตรงพื้นในทันทีพร้อมกันนั้นก็หันไปเล่นงานอีก2คนที่เหลือจนสลบนายทำไมเก่งขนาดนี้ไม่เห็นรู้เลยว่าสู้เก่งแบบนี้งั้นแสดงว่าครั้งก่อนที่ซิดนีย์นายก็จัดการคนพวกนั้นใช่ไหมจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามเจไดด้วยความสับสนและตกใจเป็นอย่างมากก็ใช่แต่ฉันไม่อยากมีปัญหาเลยเลือกที่จะโกหกไปนะเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะเผื่อพวกมันจะมีพวกตามมาอีกเจไดกล่าวบอกก่อนที่จะรีบพาจินเสี่ยวหยุนออกจากพื้นที่ดังกล่าวในทันทีซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ต้องยกเลิกแผนการที่จะเดินเล่นไปตามท้องถนนในทันทีเนื่องจากอาจจะเกิดเรื่องขึ้นอีก วันต่อมาทั้งคู่ก็ทำการแต่งตัวซึ่งเจไดก็ใส่ชุดกันกระสุนจากระบบพร้อมกับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของมันให้กลายเป็นชุดสูทสีดำพอดีตัวของเขา ส่วนจินเสี่ยวหยุนนั้นก็แต่งตัวด้วยชุดเดรสสีฟ้าดูสวยงามเป็นอย่างมาก ซึ่งค่อนข้างเหมาะกับอีกฝ่ายในครั้งแรกที่เจไดเห็นอีกฝ่ายในชุดนี้ก็ยืนนิ่งไปทันทีเอาละไปกันเถอะจริงสิจะไม่เป็นอะไรหรอเพราะในงานมีพวกนักข่าวถ้าพวกนั้นเห็นฉันเดินกับเธอจะทำงานหายละเจไดกล่าวถมขึ้นด้วยความไม่แน่ใจเล็กน้อยไม่ต้องห่วงเห็นก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงนายก็เป็นแฟนของฉันถึงยังไงก็ไม่ได้คิดที่จะปิดเป็นความลับอยู่แล้วนี่จินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดที่ได้ยินก็รู้สึกสบายใจพร้อมกับยื่นมือของตัวเองไปกุมมือของจินเสี่ยวหยุนก่อนที่ทั้งคู่จะออกจากคอนโดและเตรียมไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ที่เจไดแสดงหลังจากที่ทั้งคู่มาถึงงานซึ่งโชคดีที่ทางผู้กำกับได้ส่งรถและคนขับรถมารับเจไดที่หน้าคอนโดทำให้พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องนั่งแท็กซี่มางานทันทีที่ทั้งคู่ลงจากรถก็ตกเป็นเป้าสายตาทันทีเพราะความสวยและความมีเสน่ห์ของเจไดและจินเสี่ยวหยุนหน้างานนั้นมีทั้งบรรดาแฟนคลับของนักแสดงคนอื่นๆบางคนก็เป็นแฟนคลับจากเมืองไทยของเจไดและก็มีนักข่าวจากหลากหลายสำนักข่าวที่มายืนรอถ่ายรูปบรรดานักแสดงและผู้กำกับนั่นมันจินเสี่ยวยุนไม่ใช่หรอแล้วคนข้างๆก็แสดงเป็นตัวร้ายของเรื่องด้วยนี่ทำไมทั้งคู่มาด้วยกันและแถมยังเดินคล้องแขนกันอีกแฟนคลับคนหนึ่งกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยซึ่งหลายๆคนก็เกิดคำถามขึ้นเช่นเดียวกันบรรดานักข่าวก็ต่างรัวถ่ายภาพเพราะคิดว่านี่น่าจะเป็นหัวข้อข่าวดังได้แน่นอนทั้งคู่เดินเข้าไปภายในงานก็พบกับบรรดานักแสดงหลายๆคนภายในงานซึ่งเจไดก็เดินเข้าไปทักทายคนเหล่านั้นในทันทีเพราะถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฮ้นี่นายมากับดาราระดับโลกหรอเนี่ยสวัสดีคุณจินเสี่ยวหยุนผมชื่อว่าเบาะเดินเข้ามากล่าวทักทายเจไดในทันทีพร้อมกับแนะนำตัวของตัวเองให้กับจินเสี่ยวหยุนซึ่งบอคนนี้ก็คือคนที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอาวุโสที่ค่อนข้างสนิทกับเจไดพอสมควรในช่วงที่ยังถ่ายทำด้วยกันอยู่สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคุณเบาะจินเสี่ยวหยุนกล่าวทักทายตอบเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับยื่นมือไปจับทักทายอีกฝ่ายไม่นานคนอื่นๆต่างก็เข้ามาทักทายเจไดและจินเสี่ยวหยุนเนื่องจากจินเสี่ยวหยุนถือเป็นดาราดังระดับโลกคนหนึ่งไม่แปลกที่จะมีคนชื่นชอบและอยากที่จะรู้จักมากมายขนาดนี้ว่าแต่พวกเธอมาด้วยกันแสดงว่ารู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันหรอบอกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยเล็กน้อยเพราะเท่าที่รู้มามีไม่กี่คนในวงการที่สนิทกับจินเสี่ยวหยุนจนสามารถมาออกงานร่วมกันแบบนี้ได้โดยเฉพาะดาราเพศตรงข้ามพอดีว่าพวกเราเป็นแฟนกันนะเจไดกล่าวบอกขึ้นส่วนบอที่ได้ยินก็มองมาทางเจไดสลับกับจินเสี่ยวหยุนด้วยความตกใจส่วนจินเสี่ยวหยุนเพียงยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรและนั่นก็ถือเป็นการยืนยันคำพูดของเจไดในทันทีโอ้พระเจ้าฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะคบกันแบบนี้นะเนี่ยแล้วไม่กลัวเกิดข่าวหรอถึงได้มาออกงานคู่กันแบบนี้นี่เป็นข่าวใหญ่ที่สุดรองจากประธานาธิบดีถูกลอบสังหารเลยนะเนี่ยบอดกล่าวขึ้นด้วยความตกใจเป็นอย่างมากเรื่องนั้นพวกเราไม่ได้กังวลอยู่แล้วยังไงเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเราก็ต้องถูกสื่อรู้อยู่ดีปิดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเหตุผลแบบตรงไปตรงมาบอกที่ได้ฟังก็พยักหน้ารับด้วยความเข้าใจหวังว่าจะไม่โดนพวกแฟนคลับไร้สมองโจมตีนะเพราะมันก็มีให้เห็นมาหลายเคสแล้วนะแต่เอาเธอยินดีกับพวกเธอด้วยก็แล้วกันบอกกล่าวบอกขึ้นก่อนที่จะยื่นมือไปจับกับเจได้ก่อนที่พวกเขาจะพากันเดินเข้าไปด้านในงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าชมภาพยนตร์ในรอบเปิดตัวที่กำลังจะเริ่มโดยในรอบเปิดตัวนั้นก็จะมีบรรดานักแสดงและทีมงานรวมถึงคนที่ได้รับเชิญร่วมเข้าชมด้วยนอกจากนี้ยังมีบรรดาสื่ออีกหลายสำนักที่จะได้เข้าไปนั่งชมพร้อมๆกันกับเจไดซึ่งในรอบแรกนั้นได้มีการจองโรงหนังเอาไว้มากถึง5ห้องเพื่อให้รองรับผู้คนที่จะเข้ามารับชมภาพยนตร์ทั้งหมดในวันนี้เมื่อหนังฉายจบทุกคนก็เดินออกจากโรงภาพยนตร์และมุ่งหน้าตรงไปยังที่เดียวกันนั่นก็คืองานเลี้ยงหลังจากที่จบการดูหนังซึ่งงานเลี้ยงจะจัดอยู่ที่โรงแรมข้างๆซึ่งจะมีห้องโถงจัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่อยู่โดยคนส่วนใหญ่ที่จะไปร่วมงานเลยก็จะเป็นคนที่ถูกเชิญไปโดยเฉพาะซึ่งเจไดย่อมได้รับคำเชิญอยู่แล้วเนื่องจากเป็นตัวละครหลักๆในเรื่องแต่ก่อนที่พวกเขาจะไปเข้าร่วมงานนั้นจำเป็นที่จะต้องผ่านการสัมภาษณ์จากบรรดาสื่อต่างๆเสียก่อนซึ่งมันอยู่ในเงื่อนไขการเซ็นสัญญาตั้งแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นเจไดจึงต้องเข้าร่วมด้วย เจไดเดินไปพร้อมกับจินเสี่ยวหยุนโดยตรงไปยังที่จุดให้สัมภาษณ์เมื่อเขาไปถึงบรรดานักข่าวต่างก็พากันรัวชัตเตอร์ใส่เขาในทันทีเพราะเจไดถือเป็นหนึ่งในตัวสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้นักข่าวจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษคำถามแรกครับอาจจะดูนอกเรื่องจากภาพยนตร์นะครับคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับจินเสี่ยวหยุนครับเพราะตอนหน้างานผมเห็นมาด้วยกันและตอนมาให้สัมภาษณ์ก็เดินมาด้วยกันอีกนักข่าวคนหนึ่งกล่าวถามขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นคำถามที่นักข่าวหลายๆคนอยากรู้เช่นเดียวกันทำให้ทุกคนต่างเงียบรอฟังคำตอบ ช่วยถามคำถามเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยนะครับเพราะนี่เป็นการสัมภาษณ์นักแสดงเกี่ยวกับภาพยนตร์ทีมงานคนหนึ่งกล่าวบอกขึ้นซึ่งก็เป็นมาตราการปกป้องนักแสดงจากข่าวเช้าต่างๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้เองแต่จะเป็นคำถามเดียวนะครับที่จะตอบนอกเรื่องผมกับจินเสี่ยวหยุนเป็นแฟนกันครับเจไดกล่าวบอกขึ้นเมื่อบรรดานักข่าวได้ยินต่างก็พากันรัวชัตเตอร์และถามคำถามอื่นๆเพิ่มเติมในทันทีซึ่งเจไดนิ่งเงียบไม่ได้ตอบอะไรใช้เวลาอยู่สักพักกว่าที่นักข่าวเหล่านั้นจะสงบลงได้และเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับภาพยนตร์เจไดมั่นใจเลยว่าหลังจากคืนนี้ไปข่าวของเขากับจินเสี่ยวหยุนนั้นจะกลายเป็นข่าวหัวข้อหลักๆในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนและเจไดก็ต้องเตรียมพร้อมรอรับกระแสจากบรรดาแฟนคลับของจินเสี่ยวหยุนที่อาจจะไม่พอใจในเรื่องนี้หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเจไดก็เตรียมที่จะเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงต่อซึ่งทางด้านบรรดานักข่าวเองก็อยากที่จะสัมภาษณ์จินเสี่ยวหยุนเช่นเดียวกันแต่ก็ถูกปฏิเสธไปพร้อมกันนั้นทีมงานก็รีบมาแยกนักข่าวให้ในทันทีเพื่อที่เจไดจะได้เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงได้แบบสะดวกเมื่อมาถึงงานเลี้ยงเจไดก็เข้าไปด้านในกับจินเสี่ยวหยุนทันทีโดยภายในงานเลี้ยงนั้นเป็นงานเลี้ยงแบบเรียบหรูทั่วไปมีโต๊ะและมีอาหารรวมถึงเครื่องดื่มวางในแต่ละจุดเพื่อให้บรรดาแขกสามารถเดินมาหยิบกินได้ด้วยตัวเองนี่พวกเธอทิ้งระเบิดให้พวกนักข่าวพวกนั้นหรอเห็นวิ่งวุ่นกันใหญ่เลยบอกเดินเข้ามาพร้อมกับพูดกับเจไดซึ่งเจไดก็เพียงยิ้มยิ้มและกล่าวบอกถึงสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวพวกนั้นทำเอาบอกนิ่งด้วยความแปลกใจทันทีถึงจะบอกว่าเปิดเผยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเปิดขนาดนี้นะเนี่ยเล่นประกาศให้คนทั้งโลกรู้เลยไม่กลัวเกิดเรื่องหรือไงแต่เอาเถอะคนหนุ่มสาวก็แบบนี้แหละสมัยฉันหนุ่มๆก็คงกล้าทำแบบพวกเธอเหมือนกันบอกกล่าวติดตลกพร้อมกับยกแก้วสระแอชมเปญจากกบริกรให้กับเจไดและจินเสี่ยวหยุนก่อนที่จะทำการชนแก้วกันแน่นอนว่าถึงเจไดจะไม่ได้ชอบดื่มแต่นี่ถือเป็นงานเลี้ยงทั้งทีเขาจึงดื่มเพียงเล็กน้อยเพื่อให้เกียรติงานและให้เกียรติตัวของบอกที่เอาแก้วสระแอชมเปญมาให้พวกเขาปิ้งปิ้งไม้ยามกทุกท่านโปรดฟังทางนี้ผมผู้กำกับแอนดริวรู้สึกเป็นเกียรติที่ทุกคนมาร่วมงานเลี้ยงฉลองที่ภาพยนตร์ของเราฉายรอบแรกผมหวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับงานเลี้ยงนี้นะครับแอนดริวเคาะแก้วในมือเรียกความสนใจจากทุกคนในงานก่อนที่จะกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการเรียกเสียงตบมือจากทุกคนได้เป็นอย่างดีรูปแบบงานก็ไม่ได้มีอะไรมากมันเหมือนกับงานที่รวมตัวคนในวงการบันเทิงทั้งนักแสดงผู้กำกับและอื่นๆอีกมากมายมันถือว่าเป็นโอกาสดีๆให้กับทุกคนในงานที่จะได้สร้าง connection ซึ่งกันและกันถือเป็นการหา connection แบบมีระดับแน่นอนว่ามีหลายคนต่างก็เข้ามาทักทายเจไดและจินเสี่ยวหยุนเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็มาทักทายเพราะจินเสี่ยวหยุนแน่นอนว่าบางคนก็มาหาเขาโดยเฉพาะทั้งพูดจึงทักทายและแลกเปลี่ยนข้อมูลการติดต่อตามมารยาทเท่านั้นสำหรับเจไดเขาไม่ได้รู้สึกต้องการเส้นสายในวงการบันเทิงมากนักเพราะเขามั่นใจว่าสามารถมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักได้ด้วยตัวเองแถมหากเขาต้องการเส้นสายเพียงแค่ให้จินเสี่ยวหยุนช่วยก็เกินพอแล้วงานเลี้ยงเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งถึงช่วงที่เต้นรำซึ่งจินเสี่ยวหยุนก็ได้ดึงเจไดเข้าไปร่วมเต้นด้วยโชคดีที่เจไดมีทักษะการเต้นถึง x 500ไม่งั้นเขาคงกลายเป็นตัวตลกไปอย่างแน่นอนทันทีที่ทั้งคู่ออกไปเต้นรำด้วยกันก็กลายเป็นเป้าสายตาของทุกคนในทันทีด้วยความสวยงามและการเต้นที่ดูชำนาญและเก่งกาจสุดท้ายทุกคนในงานก็เลือกที่จะมองทั้งคู่เต้นกันแทนที่จะออกไปเต้นด้วยนายเต้นเก่งขนาดนี้เลยหรอไม่เห็นจะรู้เลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามขึ้นพร้อมกับเต้นคู่กับเจได ก็เคยเรียนมานิดหน่อยนะแต่เธอสิเต้นเก่งกว่าฉันซะอีกเจไดกล่าวตอบพร้อมกับทำการจับจินเสี่ยวยุนหมุนตัวไปมาก่อนที่จะปิดท้ายท่าเต้นได้อย่างสวยงามในท่าโอบเอวจินเสี่ยวหยุนแปะแปะไม้ยามกไม้ยามกเสียงตบมือชื่นชมดังทั่วทั้งห้องจัดงานเลี้ยงพร้อมกับเสียงชื่นชมเป็นจำนวนมากทำให้เจไดกับจินเสี่ยวหยุนต้องก้มขอบคุณทุกๆคนในงานก่อนที่งานเต้นรำจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งส่วนจินเสี่ยวหยุนกับเจไดก็ไปหาที่นั่งเพื่อพูดคุยกันงานดำเนินไปกระทั่งถึงตอนที่กล่าวปิดงานทางด้านของเจไดกับจินเสี่ยวหยุนก็เดินทางกลับไปยังคอนโดของตัวเองในทันทีโดยทางทีมงานของกองถ่ายนั้นได้ไม้หมุนหอเอกโทคนขับรถขับไปส่งเจไดและจินเสี่ยวหยุน เหมือนจะมีพวกนักข่าวตามมานะเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับมองไปด้านหลังเล็กน้อยจินเสี่ยวหยุนที่ได้ยินก็หันไปมองตามก่อนที่จะเห็นรถตู้คันหนึ่งขับตามพวกเขาโดยพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้แต่ตามแบบเรื่อยๆทำไงดีล่ะถึงเรื่องที่เราจะเป็นแฟนกันจะไม่เท่าไรแต่หากเรื่องที่เราอยู่คอนโดเดียวกันหลุดออกไปได้วุ่นวายกว่าเดิมแน่นอนจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นซึ่งจริงๆเธอไม่ได้กังวลเรื่องชื่อเสียงเธอแค่กังวลว่าเอกบรรดาแฟนคลับหัวรุนแรงของเธอนั้นจะทำอะไรที่อันตรายต่อตัวของเจไดและชื่อเสียงของเจไดไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอกฉันมีวิธีจัดการอยู่เจไดกล่าวบอกขึ้นเพื่อไม่ให้จินเสี่ยวหยุนกังวลเอาจริงเอาจริงเขาก็ไม่อยากให้นักข่าวพวกนั้นรู้ว่าพวกเขานั้นพักอยู่ด้วยกันคนที่ตามมาคงยุ่งวุ่นวายไม่น้อยอย่างแน่นอนเดี๋ยวให้คนขับรถไปส่งฉันสักที่หนึ่งก่อนก็ได้แล้วให้คนขับรถพาเธอไปคอนโดต่อแล้วฉันค่อยไปหาเธอที่คอนโดอีกทีเจไดกล่าวบอกขึ้นนี่เป็นวิธีเดียวที่จะหลุดจากการตามของนักข่าวพวกนี้ได้เมื่อตกลงได้แบบนั้นเจไดก็ได้ให้คนขับรถพาเขาไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากคอนโดของเขาราวๆ20 กิโลเมตรเลยทีเดียวพร้อมกันนั้นเองเจไดก็แซงทำเป็นเดินเข้าไปด้านในโรงแรมเพื่อหลอกเหล่านักข่าวว่าเขาอาศัยอยู่ที่แห่งนี้ซึ่งเป็นคนละที่กับที่จินเสี่ยวหยุนอาศัยอยู่เขาคิดว่ามันน่าจะเพียงพอป้องกันไม่ให้เป็นข่าวได้หลังจากที่รถของจินเสี่ยวขับไปได้สักราวๆ10 นาทีเจไดก็กวาดตามองไปด้านนอกโรงแรมโดยใช้ประสาทสัมผัสอันเฉียบคมของเขาสำรวจดูอย่างละเอียดเมื่อเห็นว่าไม่มีนักข่าวหรือใครน่าสงสัยเขาก็ทำการเดินออกไปจากโรงแรมทันทีเจไดโบกแท็กซี่ให้ไปส่งจุดที่ห่างจากคอนโดของเขาราวๆ1 กิโลเมตรเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากเขาจะเดินไปเองหากมีนักข่าวหรือคนน่าสงสัยดักรอหน้าคอนโดเขาจะได้ไหวตัวทันเพราะหากให้แท็กซี่ขับรถไปส่งหน้าคอนโดเลยอาจจะถูกนักข่าวดักถ่ายรูปเอาไว้ได้นั่นเองและมันก็จะกลายเป็นข่าวฉาวแน่นอนเฮ้อทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้นะเจไดอดไม่ได้ที่จะบ่นอุบถึงจะสามารถคบกันแบบเปิดเผยได้แล้วแต่การไปหากันที่โรงแรมหรือคอนโดก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในทันทีเพราะมันมีพวกแฟนคลับอนุรักษ์นิยมที่ต้องแต่งงานกันก่อนถึงอยู่ในบ้านหรือคอนโดเดียวกันได้ซึ่งกลุ่มแฟนคลับพวกนี้ก็ยังมีพวกหัวรุนแรงอีกดังนั้นเขาจึงต้องแอบแอบซ่อนๆแบบนี้ไปก่อนเป็นไปได้ก็อยากจะแต่งงานให้ไวที่สุดจะได้ไปหากันได้แบบสบายใจเจไดพึมพำเบาๆกับตัวเองพร้อมกับเริ่มเดินไปตามท้องถนนโดยเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนชุดของตัวเองจากชุดสูทงานเลี้ยงเป็นชุดเสื้อแขนยาวกางเกงยีนทั่วๆไปพร้อมกับมีแมสปิดปากเพื่อไม่ให้นักข่าวเหล่านั้นจอสระอำได้หากเห็นเขาเมื่อมาถึงคอนโดเจไดก็พบว่ามีนักข่าวจอดรถดักรออยู่หน้าคอนโดจริงๆแต่เจไดมั่นใจว่านักข่าวเหล่านั้นต้องจำเขาไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงแวะซื้อร้านสะดวกซื้อใกล้ๆคอนโดเพื่อทำการซื้อของจำนวนหนึ่งให้เหมือนกับว่าเขาลงมาจากคอนโดเพื่อซื้อของและจะทำให้นักข่าวเหล่านั้นมองข้ามเขาไปหลังจากที่ซื้อเสร็จเจไดก็เดินขึ้นคอนโดไปอย่างราบรื่นโดยที่ทางนักข่าวที่เฝ้ารอไม่ได้รู้สึกผิดสังเกตเลยเพราะทั้งท่าทางการเดินและบุคลิกเจไดก็ทำการปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทำให้ต่อให้เป็นคนรู้จักก็ยากที่จะจำได้ในทันทีฟูกว่าจะเข้ามาได้ลำบากแย่เลยเจไดกล่าวยิ้มยิ้มหลังจากที่ผ่านเหล่านักข่าวมาได้พร้อมกันนั้นเองเขาก็ทำการตรงไปยังห้องของตัวเองทันทีพร้อมกับไขกุญแจสำรองเปิดประตูเข้าไปและวางของลงบนโต๊ะในห้องไปไหนแล้วละเจไดพึมพำเบาๆก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเดินพร้อมกับกลิ่นหอมของสบู่เมื่อเขาหันไปมองก็พบกับจินเสี่ยวหยุนที่กำลังอยู่ในสภาพนุ่งผ้าขนหนูเพียงผืนเดียวซึ่งผ้าขนหนูผืนนั้นก็เป็นเพียงผืนเล็กๆเท่านั้น หันไปเลย นายจะมองอีกนานไหมเนี่ยจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นเสียงแข็งเล็กน้อยทำให้เจไดได้สติและรีบหน้าไปทางอื่นในทันที พร้อมกันนั้นเองเจไดก็รู้สึกถึงน้ำอุ่นๆที่ไหลออกมาจากจมูก เมื่อเอามือแตะดูก็พบว่าเป็นเลือด โทษทีฉันไม่คิดว่าเธอจะอาบน้ำแล้วออกมาในสภาพนี้นะเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับรีบทำการเช็ดเลือดจากจมูกในทันทีหากจินเสี่ยวหยุนเห็นคงคิดว่าเขาโรคจิตอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่คิดมากขนาดนั้นเพราะยังไงนายก็เป็นแฟนฉัน แต่แค่รู้สึกไม่ชินที่ถูกมองในสภาพนี้นะจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นหลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เจไดที่ได้ฟังกดอนหายใจด้วยความโล่งอก เป็นไงบ้างนายหลบนักข่าวพวกนั้นมาได้ยังไง ฉันเห็นดักรออยู่หน้าทางเข้าเลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามขึ้น เจไดจึงอธิบายวิธีการของเขาเมื่อจินเสี่ยวหยุนได้ฟังก็พยักหน้ารับในทันที หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปนั่งโซฟาข้างกันพร้อมกันนั้นเจไดเปิดหนังโรแมนติกพร้อมกับนำขนม และของกินที่ซื้อมากินไปพร้อมกับจินเสี่ยวหยุนในระหว่างที่ดูหนังไปด้วย บรรยากาศดีจังเลยเนอะจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นโดยมีพื้นหลังเป็นเสียงของภาพยนตร์โรแมนติกที่พวกเขากำลังดูอยู่ด้วยกัน เจไดที่ได้ฟังก็งงไปเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้ารับ ทั้งคู่เริ่มจ้องมองซึ่งกัน และกันก่อนที่เจไดจะค่อยๆโน้มตัวลงไปจูบกับจินเสี่ยวหยุนอย่างช้าๆคล้ายกับกลัวว่าจะทำอีกฝ่ายหนึ่งแตกสลาย แต่น่าแปลกที่แม้เขาจะทำแบบนุ่มนวลแต่ภาพที่ออกมากลับดูร้อนแรงไม่น้อย และค่ำคืนอันแสนสุขนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ต่างก็ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วความรักที่มีให้กันกลับมากขึ้นทวีคูณกว่าเดิมเสียอีก แถมตัวของจินเสี่ยวหยุนหลังจากค่ำคืนอันแสนสุขก็ดูเหมือนจะกล้าทำหลายอย่างมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกล้าเปิดเผยตัวตนจริงๆของตัวเองให้สระเอสระอารู้ ซึ่งเจไดค่อนข้างชอบในตัวตนนี้ของอีกฝ่าย วันต่อมาเจไดก็ได้ออกมาส่งจินเสี่ยวยุนเนื่องจากอีกฝ่ายมีงานที่จะต้องทำต่อดังนั้นจึงต้องขึ้นเครื่องบินกลับไปยังประเทศจีนเพื่อเตรียมถ่ายทำแถมยังมีเรื่องข่าวเกี่ยวกับการคบกันของทั้งคู่อีกซึ่งเธอจำเป็นที่จะต้องแถลงการให้แฟนคลับรับรู้เนื่องจากทางต้นสอไม้หันอากาศงกไม้หันอากาศดอได้โทรมาถามเธอก่อนหน้านี้ เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวเร็วๆนี้ฉันจะไปที่จีนเจไดกล่าวบอกขึ้นด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าเขาจะไปหาจินเสี่ยวหยุน และก็ไปตรวจสอบดูธุรกิจหยกและอัญมณีของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างอีกด้วย จริงหรอ ถ้านายจะมาบอกฉันก่อนนะจะได้เคลียร์ตารางงานเอาไว้จินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกก่อนที่จะกล่าวลาเจไดและเดินจากไปอย่างช้าๆส่วนเจไดก็ยืนโบกมือส่งอีกฝ่ายจนลับสายตาไป เมื่อกลับมาถึงคอนโดเจไดก็ได้รับการติดต่อมาจากจิมมี่ในทันที ซึ่งทันทีที่เขารับสายก็ถูกจิมมี่กล่าวถามด้วยท่าทางร้อนรนในทันที ให้เดาก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง และเรื่องล่าสุดก็คงไม่พ้นเขาระหว่างเขากับจินเสี่ยวหยุน คุณเจได คุณคบกับดาราดังอย่างจินเสี่ยวหยุนหรอครับ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยตอนนี้มีสำนักข่าวติดต่อมาขอสัมภาษณ์ไม่หยุดเลยจิมมี่กล่าวถามเจไดขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามที่เจไดคาดเดาเอาไว้ เรื่องนั้นถูกต้องแล้วล่ะ ฉันกำลังคบกับจินเสี่ยวหยุน ส่วนเรื่องพวกนักข่าวที่ติดต่อมาให้ปฏิเสธไปก่อนเพราะเร็วๆนี้น่าจะยังไม่ได้กลับไปประเทศไทยเจไดกล่าวบอกจิมมี่ให้ปฏิเสธนักข่าวเหล่านั้นทันที เพราะเขาคิดว่าน่าจะอีกเป็นเดือนกว่าที่จะกลับไปประเทศไทยเพราะเขาเพิ่งบินมาได้ไม่กี่วันเท่านั้น อย่างน้อยคุณเจไดก็ช่วยอธิบายเรื่องราวในแฟนเพจก็ยังดีนะครับ เพราะไม่งั้นนักข่าวพวกนี้คงตื้อไม่เลิกจิมมี่กล่าวบอกเจไดขึ้น เจไดที่ได้ฟังก็ตอบตกลงอีกฝ่ายในทันทีเพราะเขาก็ไม่อยากให้จิมมี่นั้นต้องยุ่งวุ่นวายกับการรับสายจากนักข่าว หรือช่องข่าวต่างๆที่ติดต่อมาไม่หยุดจนไม่ได้ทำอย่างอื่น หลังจากที่วางสายไปเจไดก็ได้รับการติดต่อมาจากคนอื่นๆในทันทีซึ่งดูเหมือนข่าวนี้จะส่งไปถึงประเทศไทยแล้วทำให้มีหลายๆคนเข้าสอบถามถึงข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามที่ข่าวนำเสนอหรือเปล่าซึ่งเจไดก็บอกเล่าถึงความจริงไป ไอ้ลูกตัวดี นี่เหรอแฟนที่แกบอกไม่คิดว่าจะเอาคนสวยๆแบบนี้มาเป็นแฟนได้นะเนี่ย เหมือนแม่สมัยสาวๆเลยวันไหนมีเวลาก็พาแฟนแกมาเยี่ยมพ่อกับแม่ด้วยแล้วกันแม่ของเจไดกล่าวขึ้น ซึ่งฟังดูจากน้ำเสียงก็รับรู้ได้เลยว่าถูกใจในตัวของจินเสี่ยวหยุนแค่ไหน ก็ไม่แปลกหรอกที่แม่คนไหนจะไม่ภูมิใจที่แฟนลูกสวย และมีชื่อเสียงขนาดนี้ หลังจากที่รับสายจนครบหมดทุกคนที่เขารู้จักแล้วนั้นเจไดก็ได้รับการติดต่อมาจากทางผู้กำกับหนังที่เขาแสดงอย่างแอนดริว โดยเนื้อหาหลักๆเลยก็คือแอนดริวติดต่อมาหาเขาเพราะมีเพื่อนที่เป็นพิธีกรรายการสัมภาษณ์ชื่อดังของอเมริกาอยากที่จะสัมภาษณ์เขาถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจินเสี่ยวหยุนนั่นเอง เจไดที่เห็นว่าตัวเองอยู่ที่อเมริกาพอดีดังนั้นการให้สัมภาษณ์จึงเป็นเรื่องที่ดีแถมยังเป็นโอกาสในการเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจินเสี่ยวหยุนกำหนดการให้สัมภาษณ์นั้นจะเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงเวลา2 ทุ่มซึ่งถือเป็นช่วงเวลาทองแถมมันยังเป็นรายการแบบถ่ายทอดสดด้วยดังนั้นจึงไม่มีสคริปต์ล่วงหน้าแต่อย่างใดแถมคำถามที่จะถามก็จะเป็นคำถามที่คิดสดส่วนหนึ่งและเตรียมเอาไว้ส่วนหนึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เขาจะไปออกรายการนี้เขาจึงต้องศึกษาว่ารายการนี้เป็นอย่างไรเสียก่อนต้องรับรู้ถึงรูปแบบรายการเพื่อที่จะได้เตรียมรับมือกับคำถามให้ถูกถึงเขาจะมั่นใจว่าจะตอบคำถามได้ดีก็ตามแต่ป้องกันไว้ก่อนก็ไม่เสียหายวันต่อมาเจไดก็ตรงไปยังสตูดิโอรายการในทันทีเพราะเหลือเวลาอีกราวๆ2 ชั่วโมงก่อนที่รายการจะเริ่มถ่ายทอดสดซึ่งเจไดคิดว่าเขาจะไปถึงล่วงหน้าสัก1 ชั่วโมงเพื่อทำความรู้จักและทักทายคนอื่นๆรวมถึงทำความเข้าใจรายการมากขึ้นสวัสดีครับผมเจไดที่ทางรายการ Talk Show Tonight ได้นัดเอาไว้เจไดกล่าวบอกกับพนักงานต้อนรับที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ของอาคารแห่งนี้ในทันทีสักครู่นะคะคุณเจไดสามารถตามฉันมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปยังสตูดิโอถ่ายทำพนักงานต้อนรับกล่าวบอกเจไดก่อนที่จะเดินนำเจไดให้ไปยังสตูดิโอถ่ายทำในทันทีโดยลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้น3ก่อนที่ทางด้านพนักงานจะเดินนำจนมาถึงสตูดิโอที่มีหมายเลขติดเอาไว้ว่าเป็นสตูดิโอหมายเลข3สวัสดีครับคุณเจไดใช่หรือเปล่าเชิญทางนี้เลยครับทางทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมอยู่ครับทีมงานคนหนึ่งเดินออกมารอรับเจไดพร้อมกับพาเขาเข้าไปด้านในสตูดิโอทันทีพร้อมกับแนะนำเขากับคนอื่นๆในทันทีสวัสดีผมชื่อเจมส์คาร์เตอร์เป็นพิธีกรรายการ Talk Show Tonight แอนดริวพูดถึงคุณเอาไว้เยอะเลยเจมส์ที่เป็นชายวัยกลางคนเดินเข้ามาหาเจไดพร้อมกับกล่าวทักทายเขาในทันทีด้วยความเป็นมิตรยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเจมส์ผมชื่นชอบผลงานและรายการของคุณมากๆเลยไม่คิดว่าจะได้เกียรติมาออกรายการแบบนี้เจไดกล่าวขึ้นอย่างสุภาพพร้อมกับยื่นมือไปจับทักทายตามมารยาทเชิญนั่งรอได้เลยครับรายการของเราจะค่อนข้างเน้นไปทางตลกนิดนึงนะครับดังนั้นไม่ต้องซีเรียสหรือเกรงจนเกินไปมีคำถามไหนที่คุณคิดว่าไม่สามารถตอบได้บอกผมล่วงหน้าได้เลยเจมส์กล่าวบอกเจไดไม่น่าจะมีคำถามไหนนะครับที่เป็นปัญหาอะไรกับผมถามมาได้หมดเลยครับถ้าผมตอบได้จะตอบแต่อันไหนคิดว่าตอบไม่ได้ผมจะตอบแบบเลี่ยงๆให้ก็แล้วกันเจไดกล่าวบอกหลังจากที่ครุ่นคิดไปเล็กน้อยซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคำถามไหนที่เขาไม่สามารถตอบได้นอกเสียจากว่าจะถูกถามก่อนถึงจะรู้แบบนั้นก็เยี่ยมไปเลยหวังว่าการทำงานร่วมกันของเราสองคนจะผ่านไปได้ด้วยดีผมมั่นใจเลยว่าถ้าเรตติ้งรายการออกมาดีรอบหน้าผมจะเชิญคุณมารายการอีกอย่างแน่นอนเจมส์กล่าวบอกเจไดด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะขอตัวไปเตรียมความพร้อมอื่นๆต่อก่อนที่จะเริ่มถ่ายทอดสดรายการ